บางคนก็คิดว่าจะจบแล้วสำหรับ Ark Pandora แต่ก็บอกเลยว่ายังไม่จบนะครับผมแล้วก็ยังไงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะตัวมาบวกอีกแล้วครับ โดโดเร็กถูก summon มาเดี๋ยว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 อ๋ออันนี้ออกมาจากลูกสมุนเรานั่นเอง ตอนนี้ผมว่าผมอยากจะได้ไข่นะครับไอตัว flame มากเลยผมไปอ่าน official มาเขาบอกว่าต้องทำให้เลือดมันเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะตามตรงครับ จากเลือดเจ็ดล้านจะทำให้เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันต้องเหลือเจ็ดร้อย <laughs> ใช่ป่าวะไม่แน่ใจนะแล้วล็อกเรกมาทำอะไรแถวบ้านกูวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน จัดเลเซอร์ก่อนอุ้ยกระจายเลยเหรอ เฮ้ย กระจายโดนแบบไอตัวด้านหน้าไอตัวนี้อยู่ด้านข้างเสือกโดนไปด้วยเลยนะครับตัวไฟ damage ผมแรงเกิน มีตัวไหนแบบ damage ไม่เกินเจ็ดล้านบ้างวะ เราต้องจัดการให้เลือดมันเหลือน้อยๆ แสดงว่าผมจะต้องเอาตัวที่ damage ไม่แรงเกินไปนะครับไปลุยก็คือตัวนี้สโนโดโดเล็กซี่ นี่แหละตัวนี้น่าจะพอได้เดี๋ยวเราเติมน้ำหนักหน่อยได้ไหม น้ำหนักเติมไม่ได้แล้วว่ะเสียดายว่ะน้ำหนักมีแค่ สองพัน กว่าเองตัวนี้ ผมดันแบบขนน้ำหนักมาเยอะด้วยแต่ผมต้องฝากของแล้วแหละไอ้ของหนักๆนี่เราจะเอาไปกับเราไม่ได้ตอนนี้เรียงตามน้ำหนักแล้วเรียบร้อย อ๋อเป็นพวก black pearl พวกหินพวกอะไรพวกนี้หนักแล้วก็มีไข่ ไข่ก็ค่อนข้างหนักหลายฟองเลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ตีกันนัวเลยตีกันนัวเลย อ่าฝากของฝากของ อันนี้ก็ไม่น่าจะได้ใช้นะครับผม โอเคประมาณนี้พอไหมตัวละครได้อีกห้าเวลเหรอเอาเลือดไปแล้วกัน อ่ะเรียบร้อยครับน้ำหนักเหลือพันกว่าน่าจะพอไปได้ เดี๋ยวนี้ยังไงก็ต้องนะครับได้ไข่ของตัวไฟ นะครับของทีเล็กให้ได้เพราะว่าหลังจากที่เราได้ไข่ตัวไฟมาแล้วเราจะสามารถวิวัฒนาการเข้าสู่ร่างอัลฟาได้นั่นเองนะครับผม อ่าอันนี้กินกินโอ้ยปิวปิว <laughs> กัดแมงดาปิวเลยเราจะ warp ไปที่ไหนดีที่มันมีเยอะๆน่าจะเป็นที่เสาเขียวเออเสาเขียวนี่แหละจำได้ว่าน่าจะมีทีเล็กไฟเยอะโอเคตอนนี้เรามาถึงเสาเขียวแล้ววิธีที่จะทำให้มันเกิดง่ายๆเนี่ยก็คือเราจะต้องทำการฆ่าตัวพวกนี้ไปก่อนนะครับหลังจากฆ่าเสร็จเราจะลอง warp กลับไปที่บ้านเราน่าจะเจอได้นะครับสำหรับเล็กไฟ อ่ะเดี๋ยวลองดูแต่ตรงนี้มันก็มีแต่จะวิ่งไกลนิดนึงนะ โอเคเคลียร์เคลียร์เคลียร์ เคลียร์หมดไอ้พวกตัวธรรมดาพวกนี้ก็วิวัฒนาการได้หลายร่างถ้าเกิดว่าเรา random ไปได้ธาตุไฟเนี่ยเราจะไปอัลฟาได้นะเออเพิ่งจะรู้ว่าไปอัลฟาได้เฉพาะจากธาตุไฟเท่านั้นเว้ยเป็นธาตุอื่นนี่ไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเจอธาตุไฟเราต้องรีบจับนะครับให้ไวที่สุดโอ้ตรงนี้ดินแดนไวเวิร์ดมาเด้มาเด้ เอาเด้เอาเด้แม่ถ้า mod ที่มีตัวโหดอย่างนี้รู้สึกว่าคนดูจะชอบมากกว่านะเออเผาเผาไม่โดนว่ะไม่โดนเลยไงวะอุ้ยไม่เป็นไรเหรอโอ้ยต้องพ่นไปพ่นกลับถึงจะตายเอาละเรียบร้อยเดี๋ยวกลับไปที่บ้านดูนะว่าตัวไฟมันเกิดหรือเปล่า โอเคกลับมาแล้วนะครับมาเกิดใหม่หรือเปล่า เหมือนจะยังไม่มาอาจจะต้องรอแป๊บหนึ่ง หรือไม่ก็ต้องเข้าไปดูในรูนี้ เฮ้ยนี่มันพังไอ้นี่หมดเลยอ่ะเอ้า มันพังเตา ไอ้นี่ว่ะเตาฟักเรา อุ้ยในนี้ตึมเลยทุกคน นี่มันไข่อะไรอ่ะ rock drake เหรอโอ้โห ไข่ rock drake มาอยู่แถวบ้านอุ้ยหลายฟองเลย Nameless ก็มาถ้า Nameless มานี่แสดงว่าอาจจะมีพวก Reaper อยู่แถวนี้ทุกคนแล้วนี่ไข่วะเนี่ยไอเวนนี่คือไข่ <laughs> Corrupt Archer เอ็น พี ซี ยังมาด้วยเลยเหรอ เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บของก่อน ของดีเนี่ยโอ้ยเก็บไม่ได้แล้วด้วยโอ้โหมันมีของในตัวผมเยอะเหลือเกินส่วนใหญ่จะเป็น kibble ทำไม kibble มันเหมือนไม่ stack อ๋อมันเป็นคนละพันกันมันเลยไม่ stack ครับใครอีกวะเนี่ย ระวังระวัง Nameless Nameless ยังมาอยู่ ยังไม่หมดง่ายนะ อ่ะทีนี้ลงแล้วก็เดี๋ยวทิ้งของไปเลยของที่ไม่สำคัญพวก skin โอ้แล้วก็มี artifact drop เข้ามาที่ตัวแบบเยอะมากเลยตอนนี้เดี๋ยวฝาก artifact ก็ไม่ได้ด้วยเอาไงดี ฝากอันนี้ฝากอันนี้อ่ะเอาแค่แบบพอเก็บไข่ได้แล้วกันนะเก็บมาเก็บมาเก็บมา เก็บไปเลยอันนี้ถุงของของอะไรวะเนี่ยตรงนี้อันนี้เป็นถุงของ Nameless นะตามพื้นจะได้ในส่วนของยาสีเขียวมาด้วย อ่ะไปกันไปกันเริ่มหนักแล้วตอนนี้ พอฝากของมาเยอะแล้วตัวของโดโดเล็กเราหนักเลยนะครับไอเนื้อนี่เอาทิ้งก่อนดีกว่านะค่อนข้างที่จะหนักมากนะครับผมเป็นร้อยกิโลสำหรับเนื้อโอเค เราก็จะเดินทางต่อนะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าดูบ้างครับ เพราะตรงนี้แถวบ้านผมเนี่ยมีเยอะเอ้ยเฮ้ยนั่นไงทีเล็กตัวหนึ่ง เลเวลสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าตัวนี้เลือดห้าล้านเจ็ดโอเค เราแค่ตีมันให้เลือดมันเหลือน้อยที่สุดนะครับลองดูอ่าเออนี่นี่นี่ถ้าตัวนี้พอได้อยู่เอาให้มันเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับสู้ไหววะน่าจะไหวครับน่าจะไหว พลังน้ำแข็งหน่อยน้ำแข็งโดนป่ะ ไม่แน่ใจเหมือนไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เอาเด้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  เอาให้เหลือสักประมาณหลักแสนน่ะเรากัดทีหนึ่งสองแสนใช่ไหม ให้เหลือแสนหนึ่งก็น่าจะคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเอ้ยแต่มันเป็นตัวผู้ว่ะทุกคนโอ้ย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 แรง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 ตัวผู้ออกไข่ได้ป่าวะ ไม่แน่ใจว่ะ โอ้โหกูดันมาเจอตัวผู้นี่เหลือห้าหมื่นแล้ว มีไข่ไหมมีไข่ไหม ตายซะก่อนโถ่เอ้ยไม่มีไข่ เป็นตัวผู้เดี๋ยวต้องหาตัวเมียนี่ไงตัวเมียครับอยู่ด้านหน้าอีกหนึ่งตัวครับผมตัวนี้รู้สึกว่าเลยว่าจะน้อยกว่านะเลือดห้าล้านเจ็ด เผาไฟก่อนเด้ไม่โดนว่ะ อะไรวะพลังไฟไม่โดนอ่ะยิงน้ำแข็ง น้ำแข็งเป็นไงบ้างโอ้โหเป็นยิงสวนมันยิงไฟสวน <laughs> มันสวนมาด้วยไฟ ก็มาดิครับมา กลับไปก่อนกลับไปก่อนกลับไปก่อนอู้อุ้ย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  มีท่าแบบปล่อยระเบิดรัวๆด้วย เดี๋ยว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 กลับไปก่อนกลับไปก่อนให้เลือดเหลือสักประมาณสองแสนนะครับ เหลือสองแสนแล้วก็รอครับผม เอาไปเอาไปโอเคประมาณนี้รอก่อนรอก่อน เดี๋ยวไข่มันออกไหมโอ้ยมันปล่อยพลังไฟ มันไม่ยอมออกไข่ว่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันไม่ออกไข่ทุกคนเหมือนผมเนี่ยจะเริ่มขนลอกแล้วนะ ขนกูเริ่มหลุดแล้วเฮ้ยเอ้ยมึงเผาไฟขนาดนี้ขนกูจะทนไหวเหรอเลือดมันขึ้นมาห้าแสน เดี๋ยวมันไม่ออกไข่ว่ะ นี่ก็ตัวเมียแล้วนะกัดไปดิกัดไปดิกัดไปดิเหมือนมันอึดกว่าเดิมแล้วด้วยนะตอนนี้ หรือมันต้องให้น้อยกว่านี้จริงๆวะเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ออกเลยครับไข่อีกทีหนึ่งอ่ะเหลือสองหมื่น เหลือเหลือแปดพันแล้วว่ะเหลือ โอ้โหออกเปล่าเฮ้ยออกแล้วออกแล้วออกแล้ว <laughs> มาแล้วโอ้โหเหี้ยอย่างยาก คือต้องให้เลื่อนมันเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวกูเก็บไม่ได้เพราะว่าของกูเต็มเลย โอ้โหโคตรดีใจเลยกูจะทิ้งอะไรดีวะเนี่ย อ๋อไอ้นี่เยอะมากเลย trophy เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว trophy กูไม่เอาแล้ว trophy พวกนี้ โยนเลยเนี่ยไอ้พวกไม่ stack เนี่ยโคตรเกะกะ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับอือหือความพยายามนะครับอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นเลยครับผม วันนี้ผมต้องยอมสละขนของ โดโร่เล็กน้ำแข็งกูจากที่แบบว่าเคยมีขนที่สง่างามตอนนี้ก็ขนก็เหลือแค่นี้นะ <laughs> ดูไปดูมาก็หล่อดีเหมือนกันนะ โอเคเรากลับไปบ้านนะไปฟักกันดีกว่าว่าแต่ว่าแม่งเอ้ยไอ้ตรงไฟกูโดนทำลายว่ะทุกคน อยากจะไปฟักที่อวกาศจริงๆ แต่กลัวมันจะแบบว่าอากาศหนาวเกินไป เราคงจะต้องหาทำเลในการฟักไข่ใหม่ น่าจะต้องข้ามมาทางนี้นะ ทางนู้นมันไม่ค่อยปลอดภัยแล้วอะมาด้านนี้ดีกว่า โอเคเคลียร์เคลียร์เคลียร์เราไปว่ายน้ำช้าจังวะเนี่ย โคตรช้าแบบสุดๆนะตรงนี้ละกันคน น่าจะพอได้เฮ้ย Reaper มาเฮ้ยกูได้ยินเสียง Reaper ไหนไหนไหนอยู่ไหน หายแล้วเหรอน่าจะตายไปแล้วมั้งโอเคน่าจะโดนไอ้ปลาอวกาศฆ่าไปแล้ว ต้องใช้ standing torch นะครับตอนนี้ standing torch ผม craft ไม่ได้ว่ะอ๋อหินไม้ไม่มีเลยนี่หว่า เอ้าเดี๋ยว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 กูเอาของออกไปด้วยเฮ้ยตรงนี้มีคริสตัลด้วยเหรอเออเอามาก่อนเอามาก่อนเอามาก่อน เดี๋ยวเปลี่ยน hatchet มาก่อนไปใส่ลูกซองอยู่นะตอนนี้ มี damage สองร้อยด้วยอ่า damage สองร้อยอ่ะดี ความหินมาความหินจากไอ้ก้อนเหล็กนี่แหละ หาก้อนหินยาก มาเลยมาเลยมาเลย ไม้นี่ตรงนี้เป็นฟันก้อนบูดเพียบเลยนี่หว่า อ่ะพื้นที่อย่างนี้แหละเรียบดีนะตรงนี้เวลาเกิดออกมาจะได้ไม่ติด มาทอสนะครับ เอาทักเท่าไหร่ดีวะ ไม่รู้ใช้กี่อันเดี๋ยวปกติถ้าเป็นตัว wyvern ใช้ประมาณยี่สิบ อ่ะฟ้าไปเลยเกินเกินไปไม่เป็นไร ลงเลยแล้วกันสดสดบอกเลยว่าสดสดซิงซิง จัดไปจัดไปจัดไปมันมี Reaper มาเรื่อยๆนี่หว่าเหมือนผมได้ยินเสียงนะไม่รู้ผมหูฝาดหูแว่วหรือเปล่า ลงไปก่อนลงไปก่อนไม่เป็นไร น่าจะยังอยู่รอดเพราะเรามีตัวอารักขาเราอยู่แล้วนะครับน่าจะต้องวางสองชั้น อ่ะกูจัดซะเยอะเลยไม่สนใจละเรียบร้อยประมาณนี้เติมเชื้อเพลิง แทสมีอุ้ยเหลือเฟือเหลือเฟือเหลือเฟือเลยเหลือเฟือเลยโอ้ stack ไม่ได้แล้วทุกคน stack ไม่ได้แล้วต้องเติมก่อนนะ เติมไปมีเยอะไม่เป็นไรเพราะว่าเราไปฟาร์มได้เรื่อยๆอ่ะใส่เดี๋ยวเรามาแยกตอนเราใส่ก็ได้นี่หว่าอันสุดท้ายครับโอเคเรียบร้อยครับผม เราจะลงทีเร็กไปเลยนะครับตอนนี้ทีเร็กไฟ อ่าโอ้โหไข่นี่ฟองใหญ่ฟองโต เฮ้ยหนาวเกินเหรอเดี๋ยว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 เอ้าแล้วกูเห็นมันเหมือนทำท่าเหมือนจะฟักเมื่อกี้ อ่าเอ้าแม่งใช้ไฟแค่สามอันให้กูวางไปซะเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ใช้ไฟเยอะขนาดนั้นทุกคนจริงๆไม่ถึงสามอันด้วยเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาใช้ทอสแค่เนี้ยนะหนึ่งสองสาม <laughs> ไปสามอันทุกคน โอ้โห จัดไปดิครับผมเรียบร้อย ออกมาเลยหนู ออกมาออกมาโอ้โหอย่างรอ เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เอาออกอันนึงได้เดินกว้างๆหน่อยไม่ได้ไม่ได้ผมต้องให้ลูกผมเดินกว้างๆครับ โอเคมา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  ต้องการอะไรวะเมื่อกี้ imprint ไม่ทันดู นี่ขนาดตัวเล็กพริกขี้หนูอย่างนี้เสียงยังตึงตังเลยนะต้องการที่จะ walking with you ครับผมมาเลย come on baby come on follow me อ่าได้แล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ imprint ไม่ได้ปรับได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ cooked meat jerky มึงแดกยากแล้วฟาดกระบาลแม่งเลยกินยากกินเย็นนะ โอเคเอาไปเอาเนื้อปลามาแทนแล้วกัน ให้มันจัดการดีโลตัวนี้ได้บอกว่าเฮ้ยดีโลตัวนี้อันตรายดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ ตัวนั้นนี่อันตรายแบบสุดๆผมต้องฆ่ามันทิ้งนะครับตอนนี้ไอ้นี่ผมขนงอกแล้วขนเริ่มงอกแล้วนะตอนแรกที่ขนแบบบางๆแดงๆด้านข้างขึ้นมาหน่อยนึง <laughs> ยังขึ้นไม่เต็มนะ เดี๋ยวเคลียร์เคลียร์เคลียร์อยู่ไหนวะดีโลพอมาขี่ตัวนี้เราโอ้โหมองไม่เห็นเลย ที่มันเดินอยู่แวบๆอ๋อนี่นี่นี่ซอกหินซอกหินนี่ต้องฆ่ามันก่อน โอเค เรียบร้อยเราเปิด inventory มันดูหน่อยดีกว่าว่ามันจะแปลงร่างไปได้กี่สายกี่พันหรือไปอัลฟาได้อย่างเดียว มันไม่ขึ้นอะไรนี่หว่าอ๋อเดี๋ยวมันอยู่ในหน้า craft นี้ โอเคมันเป็น Alpha T-Rex Evolution ได้นะครับ นะเราก็ต้องรอให้มันโตก่อนพอโตแล้วเราก็พาไปเวลไปลองท่าแล้วก็เราจะเปลี่ยนเป็น Alpha T-Rex นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกครั้งหลังจากที่ T-Rex ไฟลูกน้อยของผมนะครับโตกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับเอาละครับทุกคนครับตอนนี้ก็ทีเร็กไฟของเราเนี่ยก็โตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็ใส่ที่ขี่กันเลยนะผมลองใส่ของอัลฟาไปแล้วซึ่งเราไปได้ drop มาเป็นตัวเทคนะครับตัวนี้ไม่สามารถใส่กับตัวไฟได้น่าจะต้องไปใช้ร่างอัลฟาอย่างเดียวนะอุ้ยเลี้ยวหัวคล่องแคล่วว่องไวครับผมอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันโยกหัวแบบพลิ้วมาก ประดุจดังใส่ costume อยู่เลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมี Supreme Dodo Reaper มาเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหน้าอันตรายนะครับตอนนี้เราเติม damage ไปก่อน สองหมื่นเจ็ดพัน เดี๋ยวให้ทีมชุดนู้นลุยแล้วกันโอ้โหหวดรัวๆกระจายดิ ไม่ได้เห็นหน้าเรารู้แต่ว่าชื่อโคตรเท่ลองท่าดีกว่าคลิกขวาพ่นไฟ กด C อุ้ยกด C อ้าปากแล้วมีควันขึ้นแล้วก็ปล่อยพลังระเบิดครับ อันนี้แค่โบกิโตะมินเนี่ยนตายครับผมอุ้ยเฮ้ย ดูเหมือนว่าตัวเฟรมตัวช็อคตัวอะไรมากันตรึมเลยนะตอนนี้ ไปบวกบ้างเลยบอกว่าอยากมันน่ะกูอยากมันมาได้มึงไปเลยไปเลยไปเลย ชาร์จแล้วก็ปล่อยพลังระเบิดใส่ครับผมเสียเยอะเปล่าวะเฮ้ยโคตรแรง โคตรแรงว่ะขออีกทีนึงบอมอุ้ยกระจายว่ะ อุ้ยท่านี้แรงท่านี้แรง ด้านนี้ไม่ต้องไปห่วงมันครับมีแต่ตัวเทพแล้วนะ ยกเว้นไอ้พวกแบบปลาฉลามไม่เป็นไรปลาฉลามน่าจะรอดได้อยู่มาเด้มาเด้เออมาเด้อุ้ยตัวพรามพิษตัวพรามไฟเนี่ยเจอพลังระเบิดผมนี่แบบโอ้ยตายอย่างง่ายดายนะ เฮ้ยพลังอันนี้ของใครวะเนี่ยอุ้ยอย่างอลังการ พลังคล้ายๆของไอ้ดำเมื่อกี้น่าจะของไอ้ดำว่ะโคตรเท่มีกด X ป่ะกด X ไม่มี control ไม่มีครับ โอเคน่าจะหมดแค่นี้ว่ะทุกคนเอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลานะครับวิวัฒนาการกันแล้วนะครับผมสำหรับตัวเนี้ยการวิวัฒนาการเราก็ต้องใส่ของเข้าไปนะครับในตัวมันให้หมดแล้วก็เดี๋ยวถอดที่ขี่ก่อนแล้วก็ จัดไปเลยนะครับผมเตรียมตัวพบกับนะครับอัลฟาทีเร็กที่แบบค่อนข้างได้มาแบบยากลำบากมากนะครับเมื่อกี้ก็มีการตีกันตรงนี้โอ้โหฉลามผมตายเกลี้ยงเลยไม่เหลือทักตัว <laughs> อะไรวะเนี่ยเอ้ยมันมันปล่อยอะไรลงมาเป็นก้อนเล็กๆปล่อยอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันทำไมตอนนี้ยังไม่มีบาเรียอะไรเลยอะทุกคน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันแปลกๆหรือมันรอนานเหรอ มันรอนานพอสมควรครับ โอเคตอนนี้มันเปล่งพลังออร่าออกมาแล้วนะครับผม พลังมาแล้วพลังมาแล้ว <laughs> รับรองว่าโหดแน่นอนดวงตา มีไฟออกนะครับลุกโชติช่วงชัชวาลจริงๆเลยนะ ดูดิว่าหน้าตาจะเท่ขนาดไหนหรือว่าเฮ้ยกว่าเดิม <laughs> ก็ต้องรอลุ้นกันไป ขี้สักรอบนึงนะเรียบร้อยครับผมมาแล้วนะครับ โอ้โหดูเหมือนเดี๋ยวเดี๋ยวดูเบอร์อ๋อเมื่อกี้เราไปอยู่ในบาเรียก็เลยดูเบอร์ อ่าแต่ว่าความเทพยังไม่จบแค่นั้นเพราะว่าเรามีนะครับในส่วนของเกราะตัวนี้นี่เลยก็ยังโหดบอกเลยว่าโหดมากอ่า นี่เลี้ยวคล่องเหมือนเดิมนะครับ พลังเหมือนเดิมเปล่าโอ้เป็นพลังใหม่เป็นพลังคำรามครับคำรามแล้วก็มีพลังแสง ออกมาแบบกระจายวงกว้างมาก ส่วนการกด C เป็นการพ่นพลังพิษ กด X ยิงระเบิดโอ้ มารวมพลังพิษมาด้วยเลยทุกคน แล้วก็ดูเหมือนจะยิง missile ได้นะครับด้วยการใส่เกราะตัวนี้ อ่าเติมเข้าไปก่อน element เอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเข้ายางเข้าแล้วใช่ไหมโอเคเรียบร้อยหาไม่เจอแม่งสลับหน้ากันยิง missile ได้เปล่ายิงได้อยู่ยิงออกแล้วยิงออกแล้วต้องกดรัวๆเหรอ ต้องกดรัวๆเท่านั้นกดค้างไม่ได้นะครับแรงเปล่า official หรือเปล่าไม่รู้นะ missile ไม่ค่อยแรงเลยวะเนี่ย ตอนนี้หลังจากที่บอสตายไปพวกสามขาวมาแทนเหรอ ไม่แรงว่ะ น่าจะแรงกว่าปกติแต่ว่าไม่ได้แรงมากผมว่านะ ดูที่เสียเท่าไหร่ ออกประมาณ หลักร้อยถึงหลักพันนะครับแล้วแต่ว่าโดนส่วนไหนใครมาตุ๋ยด้านหลังกูอยู่กันเนี่ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมากันตึมเลยเอาเด้นี่นี่นี่พลังขึ้นไฟกระเด็นไปนู่นเลย อย่างแรงเอ้า Reaper King ว่าไงอะ tame passive ด้วยหนีเลยแม่มาตุ๋ยหลังแล้วก็หนีไปไหนเรายิงพลังไฟตาม โดนป่าวะ ไม่โดนว่ะไม่โดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่าทำเก๋า อย่าไปตีเพื่อนกู ไอ้นี่มันต้องเจอพลังระเบิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยมันตีผมกระเด็นเลยว่ะเรียบร้อยโดน Celestial เล่นแล้วนะครับตอนนี้ ดูเหมือนว่าผมเนี่ยจะแปลงร่างไปได้อีกขั้นหนึ่งก็คือเป็น World Rex หรือเปล่า อันนี้ใช้ World Rex ไหม เป็น Legendary ครับทุกคนมันแปลงได้หลายหน้าจริงๆนะ แต่ว่าร่างนี้นี่เลือดมาหนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นนะครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวถือว่าเยอะมากอ่าเติมเลือดไปสักสิบยี่สิบล้านแล้วกันเอาสักยี่สิบล้านก่อนอ่าที่เหลือ damage เนี่ยเดี๋ยวเราจะไประดับ Legendary ด้วย ผมว่าน่าจะถึงได้ระดับ World Rex เลยมั้งเนี่ยน่าจะนะไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคน ของมันก็ค่อนข้างที่ใช้เยอะด้วย Magic Potion เดี๋ยวดูก่อน Potion เรามีป่ะ Potion จริงๆแล้ว Potion เรามีเยอะนะเออแต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ตัวไหนหมด ของไม่น่ามีปัญหาหรอกตัวเนี้ยนะครับแต่ว่าวันนี้เราก็เล่นตัวนี้กันก่อนแล้วกันเพิ่งจับมาแล้วแปลงร่างเลยมันก็กระไรกระไรอยู่นะอ๋อตรงนู้นยังมีอีกเพียบเลยมีพรามพิษก็มี พรามพิษพรามไฟเนี่ยตัวเมียมาอีกตัวนึงแล้วถ้าเกิดว่าเราทำให้มันเกือบตายได้มันจะออกไข่ ยิงพลังดูนะลูกหนึ่ง ไปโดนตัวนู้นตายครับ มันต้องยิงกดหน้าเหรอ เอาเด้เอาเด้เออนี่แหละนี่แหละต้องยิงกดหน้าหน่อยพรามช็อกก็มีเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาลุมเลย ขอลองระเบิดพลังหน่อย นี่ครับโดนแช่พลังสายฟ้าไปทุกคน กัดทีนึงยังไม่ตายนะตอนนี้ ไอตัวหลังนี่กระจอกนี่หว่านี่แน่ตัวหลังทีเดียวตายตัวหลังกระจอกนะครับไม่เหมือนตัวนี้ เอาตัวนี้ก็ตายแล้วเอาโดนสะเก็ดตายแล้วเหมือนกัน สรุปเลยคือกระจอกหมดขนาดเลเวลเรายังแบบได้เยอะโอ้ยกัดแล้วติดระเบิดนี่หว่า พลังกัดเราจะติดระเบิดทุกคนกัดแล้วตุ้มตามเลยโคตรเท่โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองหน่อยลองหน่อยบอมอุ้ยกัดแล้วติดระเบิดอือสุดยอด เก็บซากก็ยังติดระเบิดเหรอ อ๋อทุกครั้งที่กัดคือติดระเบิดเลยครับทุกคนนี่นี่นี่ดูบอมเห็นเปล่าโอ้โหอย่างเท่ เดี๋ยวลองดูด้านหน้าดิเวลาระเบิดพลัง อ๋อก็ดูโอ้โหน่ากลัวอยู่เดี๋ยวเราวาร์ปก่อน เราไปแดนหนาวนะเดี๋ยวเราจะไปจัดศึกที่นู่น วันนี้ก็ยังไม่แปลงร่างเป็น legendary นะครับใครอยากจะดูร่างต่อไปก็กดไลค์กันก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวมาจัดให้ไม่กดไลค์ผมไม่จัดดีกว่านะนะครับหมดกำลังใจมาเลยตรงนี้ยิงระเบิดหน่อย โอ้อ๋อรู้แล้วท่าที่แรงจริงแล้วคือเป็นควันที่ออกมาด้วยนะ ควันก็ถือว่าแรงอยู่ข้างหลังนี่อะไรวะ อ่ะแช่ไว้ก่อนคลิกขวาเป็นการแช่สายฟ้านะครับทำให้ติดสตัน ตัวนั้นน่าจะเป็นเอ่ออินโดมินัสเล็กเหรอโอ้ยเป็นสโนว่ะ เลือดสองล้านสองล้านกัดตายไหม ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดูก่อน ตัวผู้ดีกว่าตัวผู้ก็ตายไปถ้าเกินโอ้โหแค่ตัวผู้ไงถ้าเป็นตัวเมียจะไว้ชีวิตอยู่ เอาละตรงนู้นเดี๋ยวยิงพลังเลยยิงไปไกลๆนู้นเลยตายกันเปล่าอุ้ยตายเละครับโอ้โหโดโดเร็กยังไม่รอดครับทุกคน ตรงนี้โอ้โหอยู่กันนัวอยู่กันนัว อยู่กันเยอะเหลือเกินเดี๋ยวลองพลังพ่นพิษดู เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดโดนล็อกเลยทีเดียวกด ซี กด ซี ตายพ่นพิษก็ตาย ได้อยู่ได้อยู่เอาลองดูดิไกลเปล่าพลังพิษ ไม่ไกลมากครับตอนนี้พลังกัดระเบิดพลังกัดระเบิด สุดยอดสุดยอด โหดแบบครอบคลุมจักรวาล มาตรงนี้เลือดกระจายกระเด็น ท่านี้สุดยอดมากเรายิงสูงสูงนี่ยิงสูงได้ป่าวะ เฮ้ยไปสูงอยู่นะดูดิ อุ้ย เศษน้ำแข็งที่เกาะต้นไม้กระเด็นเลยครับผมด้วยแรงสั่นสะเทือนนะ ถือว่าแรงมาก ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีอัลฟามีบอสอะไรเพียบเลยเลือดแดงเลือดม่วงมากูได้หมดกูได้หมดเข้ามาเลยไม่เข้าว่ะ ถ้าเป็นระดับพรามอัลฟาไม่เข้านะพลังนี้ แช่พลังสายฟ้าไปก่อนนะครับช็อตแช่ไว้แล้วก็เดี๋ยวพ่นพิษใส่โอ้โหอย่างแรง พ่นพิษทีเดียวตายนะเลือดหลักล้านทุกคน ด้านนี้ต่อเลยฮาโน่เหรอมา จัดไปเผาพลังพิษเผาพิษเผาพิษ เผาพิษเผาพิษเรียบร้อยเรียบร้อยเลือดเท่าไหร่ไม่รู้ ขึ้นตัวอื่นมา นี่ไวเวิร์นเหรอไวเวิร์นไฟลองเจอระเบิดหน่อยได้เข้าป่ะ ไปแล้วบินหนีไปแล้วละทุกคนไม่ทันตอนนี้ งั้นจัดพิษไปอ่ะเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยมันสุ่มเหรอ เดี๋ยวมันก็พ่นไฟเดี๋ยวมันก็พ่นน้ำแข็งเดี๋ยวมันก็พ่นสายฟ้าเอ้าแม่งเอ้ยมันเป็นสารพัดธาตุไม่ทันสังเกตเลยว่ะ มาดิเออจัดไปโอ้โห ตึงจัดตึงจัด นี่ไงมีพลังสีเขียวสีฟ้า แล้วก็มีสายฟ้าแล้วก็มีพลังไฟปกติ อืมสุดยอด ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่ท่าเยอะมากแต่มันน่าจะแบบว่ากระจายท่าไปปุ่มอื่นบ้างปุ่มแม่งใน พี ซี มีตั้งเยอะ มันกลัวแบบว่าพวกคอนโซลเล่นไม่ได้หรอมั้งมันก็เลยไม่สามารถใส่มาได้เยอะขนาดนั้นนั่นเอง อ่ะเรียบร้อย ตอนนี้เราก็รู้สึกว่าเลเวลตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ถึงเวลาที่เรานะครับจะจัดศึกให้กับอัลฟาเร็กตัวนี้กันแล้วครับคุณผู้ชมครับเอาละครับแมตช์แรกครับคุณผู้ชมครับก็เป็นทอรัสเร็กนะครับเลเวล หนึ่งพัน เลือดหนึ่งล้านครับทั้งหมดก็ประมาณสักห้าสิบตัวนะครับผมกดไปมั่วๆอาจจะเกินก็ได้นะครับแต่ว่าไม่ต่ำกว่าห้าสิบแน่นอน โอ้โหยัวเยี้ยเลยทีเดียวนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะลองท่าก่อนเลยช็อตสายฟ้าแช่ไว้ก่อนครับผม นี่ ด้านหน้านี่โดน นะครับสตั๊บเอาไว้ครับแช่ไว้เลยมา จัดพลังระเบิดก่อนเข้าไหมระเบิด ระเบิดเสียไปแค่ประมาณสองล้าน แล้วพ่นไฟว่าไงครับตายครับผมโอ้โหพลังไฟแรงมาก พลังไฟแรงมากครับตรงนี้ เอาอีกชุดหนึ่งกระเด็นครับผมโอ้โห สุดยอดเลยพลังไฟโอ้โหพลังไฟโหดตึงมาก พลังระเบิดไม่ได้แรงเท่าไหร่แต่พลังไฟแรงสุดๆเลยโอ้โหตอนแรกนึกว่าไม่แรงนะเนี่ย เห็นมันดูไม่ค่อยอลังการนะ งั้นลองจัดท่าด้วยพลังระเบิดดูบ้างเดี๋ยวจะลองพ่นใกล้ๆกดหน้าเลยกดหน้าเลย ได้ไหมได้อยู่ไหม ได้อยู่ได้อยู่แต่นานนิดนึง นานนิดนึงค่อยๆระเบิดไป ค่อยๆระเบิดไปเดี๋ยวลองกัดธรรมดา กัดระเบิดกระเด็น กระเด็นลอยเลยนะครับ เหลืออีกตัวหนึ่งทำไมตัวนี้ยังรอด ทำไมมึงไม่ไปกับเพื่อนเผาไป เรียบร้อยเหลือกี่ตัวเหลืออีกสาม เหลืออีกสามตัวแล้วก็แตกไปด้านนู้นอ่าตายครับพลังซีแรงมาก พลังซีแรงสุดๆแต่ผมว่า damage มันยังสู้แบบโคตร Celestial ไม่ได้นะ ต้องรอวิวัฒนาการเข้าสู่ระดับ legendary ดูว่าจะแรงขนาดไหน อ่าแต่คอรับเล็กนะครับเลือดก็เยอะพอสมควรเลือดเป็นล้านถือว่าผ่านมาได้แบบ ค่อนข้างที่จะโอเคง่ายดายอ่ะถ้าทีเดียวตายนี่คือง่ายมากนะครับเอาละแมตช์แรกจบไปครับทีนี้ไปต่อแมตช์ที่สองเลยครับผมเอาละครับแมตช์ที่สองครับเป็น Apex T-Rex เลือดสามสิบล้านครับเอ้ยเกินตัวเกินไปปะเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะว่าเกินตัวเกินไปหรือเปล่าแต่ตอนนี้มันยังเป็นมิตรอยู่นะครับเราแช่มันไว้ก่อนด้วยสายฟ้าครับช็อตไว้แล้วก็จัดพลังเผาไฟโอ้โห โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งใส่วิ่งใส่แรงปะเนี่ยแรงปะเนี่ยโอ้ยแรงอยู่แรงอยู่ ถ้าเข้ามาพร้อมกันไม่น่ารอดนะตอนนี้โอ้โหไม่น่ารอดไม่น่ารอด เดี๋ยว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 ไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ยมีตายครับมันมีตายส่วนเราก็ยังได้อยู่เดี๋ยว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 มันอันตรายมากครับตอนนี้จนกว่าเราจะแช่พลังสายฟ้าล็อกมันเอาไว้ การที่จะสู้มันได้เราต้องใช้เทคนิคเยอะพอสมควรครับผมเฮ้ยโหดโหดโหดตึงโหดตึงโหดตึงเฮ้ยโหดตึงโหดตึงโหดตึงไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวอึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดแมตช์นี้เกินตัว ขอหยุดด้วย God Mode ไว้ก่อน อือหือโหดจริง น่าจะไหวประมาณสักไม่เกินสิบตัวได้อยู่ โอ้โหอันนี้ขออภัยนะขอใช้ God Mode ก่อนขี้เกียจ ไปจับใหม่เพราะว่าลืม save นะครับลืม save ลืม save ขออภัย ถ้า save แล้วพอได้ลุยแมตช์นี้ไม่ผ่านเราแพ้นะครับผมเดี๋ยวเราต้อง save ไว้ก่อน save world ก่อน โอ้โห เกือบบ้องเท่ง ดีใช้ God Mode ทันแมตช์ที่สองเราแพ้แบบราบคาบเอาละครับแมตช์ที่สามนะแมตช์แก้ตัวเปลี่ยนเป็นโดโดเร็กซี่นะครับเป็นธาตุไฟครับผมแมตช์นี้ผมว่าน่าจะพอได้อยู่น่าจะชิลอยู่เดี๋ยวล็อกกลับดูโอ้โหทีเดียวตาย ถ้าเลือดต่ำล้านนี่ทีเดียวตายครับผมสบายมากอ่ะลองยิงมาระเบิดเออเข้ามาเข้ามาเออแต่แรงใช้ได้แรงใช้ได้ แรงเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เข้าไม่เข้าอ๋อไม่เท่าไรไม่เท่าไรมาพ่นไฟสวนพ่นไฟสวนปิวมีปิวมีปิว ยังอยู่ยังอยู่อีกรอดอยู่จัดไปอีกที ตายสี่นะครับเรียบร้อย ยังไม่หมดเหลืออีกตัวหนึ่ง มาเลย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 หวดเรียบร้อย อ่าแมตช์นี้คือแมตช์แก้ตัวนะว่าแมตช์ที่สองเราแพ้นะครับเอาละทีนี้ก็ไปต่อแมตช์ที่สามนะครับกับระดับบอสกันเลยครับผมเอาละครับและนี่คือแมตช์สุดท้ายครับเป็นบอสเดียโบลครับ Warden แห่งขุนเขานั่นเองเลือดสามร้อยสามสิบล้านผมไม่แน่ใจว่าเราจะชนะมันได้แต่เราแช่มันไว้ก่อนได้ครับผมให้มันติด stun แล้วก็หวดแล้วก็หวดแล้วก็หวดมันก็กัดสวนกัดสวนว่ะเฮ้ยมันกัดสวนว่ะเฮ้ยสูสี สูสีดูดีเอาพลังไฟลดนะครับเลือดก่อน ลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์อุ้ยมันแรงมันแรงมันแรง เราคงต้องใช้ท่าไฟได้อย่างเดียวเพราะว่าดูเหมือนว่าท่ากัดเนี่ยจะมีการสะท้อน damage กลับมาหาเราด้วยแล้วก็ค่อนข้างแรงมากเลยทีเดียวนะครับผมตอนนี้จะวิ่งไปไหนล่ะ แช่ไว้ แช่ไม่ได้แล้วด้วยโอ้โหสูสีมากสูสีมาก ปกติมันจะออกมาแค่เลือดประมาณหกร้อยแต่เราจะใช้เทคนิคในการวนง่าผาง วนง่าผางอุ้ยสูสีสูสีมากโอกาสแพ้สูงเลยเนี่ย โอกาสแพ้เราถือว่าสูงมากครับเพราะว่าตอนนี้มันไม่สามารถที่จะโดนแช่ด้วยพลังสายฟ้าผมได้อีกต่อไปแล้วครับ ลองแช่ดูอีกทีนึง อ่าโอเคเหมือนจะอยู่ครูดาวครับต่างคนต่างเหลือเลือดประมาณครึ่งหนึ่งพอๆกัน ตอนนี้เราก็ต้องเผาตูดมันไปก่อน เพราะว่าถ้าสู้แบบซึ่งๆหน้าเราอาจจะแพ้มันได้ ผมไม่รู้เลยใครจะชนะตอนนี้เลือดมันเหลือร้อยกว่าล้านตัวเลือดเรามีแค่ยี่สิบล้านนะครับแต่ว่า damage เราแรงกว่า เพราะว่าพลังไฟเราเผาเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ โอเคมาทีนี้ ดวลตัวตัว ตัวตัวซึ่งหน้าตัวตัวซึ่งหน้า โอ้โหไม่ตายง่ายเลือดเท่ากันแล้วเลือดเท่ากันแล้ว ไอ้ท่าคำรามของมันนี่ก็น่าจะแรงอยู่เนี่ย เลือดมันกับเราเหลือคนละประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ผมขึ้นมาครึ่งหนึ่งนะการรีเลือด เพราะเราจะได้เปรียบเรื่องการรีเลือดพวก Warden นี่จะรีเลือดไม่ได้ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวเราแช่ไว้ก่อนอ่าแช่ไว้แล้วเราก็จะถอยมาระยะไกลนิดนึง โอเคตรงนี้เลยโดนเปล่าโดนโดน เนี่ยหลังๆเราเริ่ม ลดเลือดมันไม่ค่อยได้แล้วนะเห็นป่ะตอนแรกเราจะเลือด ลดรัวๆเลยเวลาเราพ่นไฟอ่ะ ตอนนี้เลือดมันไม่เข้าแล้วเหรอโอ้โหหรือว่าเราพ่นไฟไกลเกินไปวะ เข้าใกล้แม่งเลยอ๋อต้องโดนใกล้ๆว่ะต้องโดนใกล้ๆจะปรับๆเลย หนีครับหนี Warden Warden ขุนเขาวิ่งหนีเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิมันเสียศักดิ์ศรีนะแบบนี้ไม่ไหวนะ มาใกล้ๆหน่อย แล้วแม่งอย่างโกงคำรามไปด้วยเดินไปด้วยได้ว่ะโกงสัตว์เลยมึง มามึงเอาเด้เอาเด้กูอยากได้ skin มึงมาใส่เหลือเกินไม่ drop skin เหรอวะ อีกทีเดียวตายปะเนี่ยเลือดมันเหลือแบบแทบไม่เหลือแล้วอะ เหลือจนแทบไม่เหลือแล้วอะโอ้โหยังรอดมาได้เหรอเรียบร้อยตาย โอ้ก็จะตายได้มึงเหนื่อยเลยทีเดียวเอาละตอนนี้ก็เรียบร้อยครับถือว่าผ่านนะถ้าฆ่า Warden ได้ตัวหนึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นตัวที่โหดพอสมควรแล้วนะครับสำหรับ part นี้ก็สนุกมากเลยนะครับไม่รู้ว่าทุกคนชอบกันหรือเปล่ายังไงชื่นชอบฝากกดไลค์กำลังใจกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ